หญิงสาวยามค่ำคืน มีข้าราชการคนหนึ่งขอใช้นามสมมุติว่าคุณสมยศ คุณสมยศได้เล่าว่าเมื่อประมาณ 40 กว่าปีที่ผ่านมา เขาต้องเดินทางไปประชุมสัมมนาที่จังหวัดอุดรธานี ได้ออกเดินทางจากกรุงเทพได้ใช้รถยนต์ส่วนตัวของหัวหน้ากอง ขับไปพร้อมกับเพื่อนข้าราชการรวมเป็น 4 คน รวมทั้งตัวของหัวหน้ากองด้วย คุณสมยศผู้เล่าเป็นคนขับรถเอง เมื่อถึงนครราชสีมาได้แวะรับประทานอาหารมื้อเย็นที่นั่น หรือจะเรียกว่ามื้อค่ำก็ไม่ผิด เพราะได้เลี้ยงดูกันตามสบาย กว่าจะอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยก็เข้าไป5 ทุ่มเศษๆแล้ว จึงได้ออกเดินทางต่อไป เมื่อคุณสมยศผู้เล่าได้เป็นผู้ขับรถตามเคย ได้นั่งคู่กับหัวหน้ากอง เพื่อนข้าราชการอีก2 คนได้นั่งที่เบาะหลัง ขณะที่รถแล่นไปตามถนนเปี่ยว และคุยกันสนุกสนานเรื่อยไปนั้น ไฟหน้าของรถที่พุ่งสว่างไปข้างหน้า ก็ปะทะกับร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่ข้างหน้า พอรถแล่นเข้าไปใกล้ๆ จึงเห็นว่าหญิงคนนี้หน้าตาค่อนข้างจะสวย อายุประมาณ 20 ปี ผมยาวถึงหลัง นุ่งกางเกงคล้ายกางเกงยีน ใส่เสื้อเชิ้ตแบบสปอร์ต ทันสมัยพอสมควร แต่หน้าเธอเศร้าเหมือนกำลังทุกข์ คุณสมยศได้หยุดรถเมื่อถึงที่เธอผู้นั้นได้ยืนอยู่ หัวหน้ากองก็เปิดกระจกรถแล้วตะโกนถามว่า อ้าวแม่หนูหนูจะไปไหนล่ะนั่นนะ สาวผู้นั้นก็ละล่ำละลักตอบปนกับร้องไห้ ขอโดยสารเข้าไปในเมืองเพื่อไปแจ้งความตำรวจ เพื่อนข้าราชการเบาะหลังก็เปิดประตูรถให้เธอเข้านั่งกลางในรถเมื่อรถแล่นไป เธอก็ได้เล่าเรื่องไปร้องไห้ไปว่า มีผู้ชาย2 คนได้หลอกลวงมาจากในเมืองช่วยกันข่มขืนจนสลบแล้วก็หนีไป เมื่อฟื้นขึ้นมาก็พยายามออกมาขอความช่วยเหลือนี่แหละค่ะ แต่ไม่มีรถคันไหนหยุดรับเลย พวกเราต่างช่วยกันพูดปลอบโยนเธอ คุณสมยศซึ่งกำลังขับรถก็มองที่กระจกมองหลังก็รู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้หน้าตาสวยมากทีเดียว แต่ประหลาดแสงสะท้อนจากไฟด้านหน้ารถปกติ คนจะมองเห็นคนในรถเพียงรางๆเท่านั้น แต่นี่คุณสมยศเห็นหน้าหญิงสาวนี่ชัดมากเหมือนมีแสงเรืองๆอยู่ที่ใบหน้า คุณสมยศก็คิดเสียว่า เอ เธอคงจะมีผิวขาวมา จึงทำให้เห็นอย่างนั้น อีกครู่ต่อมาก็เกิดมีกลิ่นเหม็นเน่าเข้ามาในรถ ทั้งๆที่ได้ปิดกระจกทุกด้านและก็เปิดแอร์ ไม่อาจจะมีกลิ่นนอกเข้ามาได้ทันใดนั้น คุณสมยศก็มองเห็นเธอในกระจกมองหลังเปลี่ยนไป ทันทีก็คือหน้าเธอที่เห็นสวยอยู่เมื่อกี้ ก็กลับกลายเป็นหน้าที่มีริ้วรอย ตะปุ่มตะป่ำและดวงตาก็ลึกลง คุณสมยศตกใจสุดขีด เหยียบเบรกรถหยุด ไม่ทันที่ใครจะพูดว่าอะไร ก็ได้ยินเสียงเธอผู้กลับกลายนั้นพูดขึ้นว่า หนูไปนะ แล้วร่างของเธอก็หายวับไป เพื่อนของคุณสมยศที่เบาะหลังสองคนที่นั่งขนาบเธอมา ร้องโวกเวกโวยวายกลัวจนเป็นลมหมดสติไปในที่สุด